นะคะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์กรณีของบอสอยู่วิทยาต้องถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการไม่สั่งฟ้องในคดีขับรถชนตำรวจนะคะท่านก็ยืนยันว่าตลอด 5 ปีที่ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.มาเนี่ยไม่เคยเห็นสำนวนคดีนี้นะคะส่วนนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยรอผลการตรวจสอบจากคณะกรรมการ 3 คณะเพื่อความชัดเจนก่อนนะคะท่านบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆค่ะและขอให้รอผลการพิจารณาของคณะกรรมการ 3 คณะคืออัยการตำรวจแล้วก็คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธานแล้วก็ต้องดูความเป็นมาแล้วก็ข้อกฎหมายอีกหลายตัวด้วยถ้าหากพบว่ามีปัญหาก็อาจต้องแก้ไขระบบเพื่อให้เกิดความชอบธรรมค่ะ
ก็ต้องไปดูขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร นะครับแล้วก็ไปดูย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับมันมีปัญหาตรงไหนอะไรอย่างไรเพราะมันต้องไปแก้ทั้งในส่วนของระบบด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความ ชอบธรรมให้มากที่สุดนะครับได้รับความยอมรับได้รับความเชื่อมั่นผมก็ย้ำกับตำรวจไปว่าตำรวจนั้นเป็นต้นทางของกระบวนยุติธรรม นั้นการทำคดีต่างๆการจัดทำสำนวนต่างๆจะต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้การกระทำความผิดต่างๆนั้นได้รับการละเว้นอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันมีหลายกลไกด้วยกันนะครับผมกราบเรียนเพียงเท่านี้แล้วกัน
ส่วนผบ.ตร.ที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีบอสอยู่วิทยาเป็นครั้งแรกวันนี้ท่านยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนที่ใช้ดุลยพินิจหรือว่าได้รับแจ้งจากพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจะมีความเห็นยังไงในคดีนี้นะคะพร้อมกับยืนยันด้วยว่าตลอดการดำรงตำแหน่ง 5 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นสำนวนคดีนี้ผ่านตาแล้วก็ยอมรับด้วยค่ะว่าท่านไม่รู้เรื่องกฎหมายมากนักค่ะ
ผมเนี่ยไม่แบ่งงานชัดเจนไปแล้วให้รองผบ.ทุกท่านที่คุมไม่ว่าจะเป็น สายป้องกันปราบปรามนะครับสายบริหารสายกฎหมายจเรแห่งชาติหรือแม้แต่กระทั่งสายสืบสวนสอบสวนนะครับ เพราะฉะนั้นสายงานมันชัดเจน นะครับ5 ปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นสำนวน เหล่านี้เพราะเข้าช่องท่านใดท่านนั้นไปเลยนะครับ ก็มีสื่อ หรือใครพยายามโยงว่าผมต้องเกี่ยวข้องนะครับ <coughs> ผมอาจจะรับผิดชอบในส่วนที่ เป็นหัวหน้าองค์กรในส่วนนี้นะครับแต่การแบ่งหน้าที่การงานก็แบ่งไปหมดแล้วนะครับ เอาจริงๆนะ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายมากขนาดนั้น นะครับผมก็เชื่อว่า ไม่ว่าจะผมเองหรือรองผบ.หรือใครก็อาจจะมีความรู้สู้นักกฎหมายจริงๆไม่ได้ ผมไม่ได้อายนะว่าผมไม่ได้รู้กฎหมายลึกๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ส่วนทางอัยการสูงสุดนะคะวันนี้มีการประชุมในวันที่ 3 แล้วนะคะก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้วันนี้ทางรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณนะคะบอกว่าการประชุมเมื่อวานก็คืบหน้าไปเยอะแต่ว่ายังไม่สรุปความเห็นทั้งหมดค่ะส่วนการเข้าพบคณะกรรมาธิการเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการชี้แจงแต่ก็ยังไม่สามารถตอบข้อซักถามได้เพราะว่าต้องรอผลการประชุมของคณะกรรมการสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยให้เสร็จก่อนนะคะแล้วจะให้ข้อมูลอีกทีในวันที่ 5 สิงหาคมก็เป็นไปตามกรอบ 7 วันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 3 สิงหาคมแต่ท่านบอกนะคะว่าถ้าหากว่าได้ผลสรุปก่อนกำหนดเนี่ยสามารถเปิดเผยข้อมูลก่อนที่จะถึงเวลาได้นะคะ